ฮัลโหล สวัสดีครับผม อยู่กับผีบ้านะครับผม หรือว่าสแมนนั่นเอง สำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นคิวของเทพแห่งการทำลายที่ผมเนี่ยใช้ตีเมื่อประมาณซีซั่นที่แล้ว ก็คือจะเป็นห้องแรก ยี่สิบสี่ turn ปาสคาวยิงสองฉีดนะครับ ถามว่า ทำไมถึงเป็น ซีซั่นที่แล้ว เพราะซีซั่นเนี้ยผมเล่น ยี่สิบ แต่ว่า ยี่สิบ เนี่ย พูดตามตรงว่าบิวยากขึ้นเยอะ ด้วยความที่เราต้องเปลี่ยนแหวนปาสคาวเนี่ยจากแหวนยิงแรงๆเนี่ย เป็นแหวนที่แบบทำให้ปาสคาวถึกอย่างแบบแหวนสองร้อยวันอะไรอย่างเงี้ย damage ปาสคาวมันเลย drop ลงมานะครับ มันก็จะทำให้เราต้องบิวปาสคาวให้เยอะขึ้นกว่านี้อีก ก็จะค่อนข้างลำบาก ห้องแรกเนี่ยจะเป็น ยี่สิบสี่ turn ซึ่งไอเดียหลักของคลิปนี้จะอยู่ที่ห้องแรก คะแนนของห้องสองนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับบิวของเซอินกับฝ้ายที่ว่าเราจะทำให้ได้เยอะที่สุดยังไง แต่ว่าผมมี ไอเดียบางอย่างที่จะช่วยรีดคะแนนของห้องสองให้ได้ดีขึ้นไปอีก ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรเนาะ เรามาดูห้องแรกกันก่อน บิวของห้องแรกนะครับ เราจะเน้นที่ปาสคาวกับเอสปาดาเนาะอ่ะปาสคาวก่อน ขอแรงที่สุดเท่าที่จะแรงได้ ใช้บิวคล้ายๆกับไฮด้าได้เลยนะครับ ขอแรงที่สุด ซึ่ง damage ขอสัก สี่แสนนะครับ ผมเคยยิงได้ สี่แสนหนึ่ง แล้ว มันไม่จบ ยี่สิบสี่ ด้วย <laughs> ดังนั้นเนี่ยผมอาจจะบอกว่า สี่แสนหนึ่ง ถึง สี่แสนสอง ก็จะเป็นโซนที่ชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะยิงตายใน สอง ฉีดแน่นอนนะครับ ถ้าน้อยกว่านี้ก็ต้องมีการลุ้นอะไรนิดหน่อย หรือคุณต้องไปบิวตัวข้างหน้า เพิ่มด้วย โอเค ต่อมาคือเอสปาด้าตัวเนี้ย ผมแนะนำให้คุณบิว damage มาด้วยคีเนี่ยขอร้อยเน้น เอ ที เค กับคี dam เยอะๆเลย จุดอ่อนไม่ต้องไปเน้นมัน ก็บิวเป็น damage เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เพราะเรายังไงเรากด skill ล่างเนี่ย มันยิงประมาณ สองสาม หมื่นนะครับ ช่วยได้ประมาณนึงนะ ปาร์คคาวมันจะได้ไม่ต้องไปแบกบิวคนเดียว ให้คนอื่นมาช่วยแบ่งเบาภาระด้วย อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นมิโฮะมิโฮะเองก็เป็นอีกตัวที่บิว damage ได้ ช่วยเติม damage จากการตีธรรมดาได้เหมือนกัน นะครับ บิสกิต บิวถึกตามปกติเลย แล้วก็อสุรา อสุราเนี่ยผมขออย่างคือ skill ปักขอให้อัพ เพราะว่ามันคือ skill ที่จะช่วยทำให้ปาสคาวเนี่ยยิงแรงขึ้น ด้วยความที่มันลดเกราะเนี่ยจาก ยี่สิบเก้า ไป สามสิบหก เนี่ย damage เพิ่มมาเยอะนะครับผม โล่เนี่ยอัพด้วยก็ดี เพราะว่าเราเรามีเปิดโล่ด้วย มันจะได้รับ damage จากบอสได้นะครับ พลังโจมตีเวทผมขอสัก สี่พัน up ละกัน หรือใครที่เยอะกว่าผมได้ก็จะดีมาก เซตก็เซต ผู้บัญชาการไปเลยนะครับ อันนี้ผมเอาของเหลือมาใส่นะครับ ขอแค่ stat มันเข้าที่ก็โอเคละ ตามนี้นะครับสำหรับห้องแรก ต่อมาห้องสองนะครับ สุดท้ายแล้ว damage ห้องสองอ่ะมันอยู่ที่เซอินกับฝ้ายนี่แหละว่าคุณบิวมาให้มันแรงได้ขนาดไหน แต่เราก็มีวิธีที่จะรีดให้มันเยอะกว่าเดิมได้เหมือนกัน มาดูกัน สำหรับเซอินนะครับ ขออย่าง ผมขอเริ่มจากแหวนก่อนนะเซอิน เผื่อคนงงว่าผมเปิดเซอินมาทำไมเป็นแหวนหนึ่ง เหตุผลที่ต้องเป็นแหวนหนึ่งเนี่ยคือเอาชัวร์เรื่องของการที่เซอินเราจะไม่ตาย มันจะมีอยู่จังหวะหนึ่งที่บอสมันจะยิงสามเป้ามา ซึ่ง จังหวะสามเป้าช่วงท้ายๆเนี่ยมันแรงมาก ถ้าเกิดโดนเนี่ยยังไงก็ตาย ดังนั้นเนี่ยเราก็ใส่แหวนหนึ่งเข้ามาเพื่อช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของเซอินจะไม่ตายได้ แต่ถ้าใครชอบเล่นเสียวนะครับ หรือมีไม้เยอะๆ พร้อมรับความเสี่ยงเนี่ย ก็ใส่เป็นแหวน damage ได้เลย ผมตีกิลผมก็ใส่แหวน damage นะ เพราะว่าไม้มันค่อนข้างเยอะนะครับ ไม้หลังๆผมจะใช้แหวนหนึ่งแล้วเพื่อเอาคะแนนชัวร์ๆนะครับ ก็ build damage ให้แรงที่สุดเลยเซอิน เน้น เอ ที เค คี dam ถ้ามีจุดอ่อนติดมาก็จะดีมาก เราจะได้ลุ้นจุดอ่อนด้วย ป้ายนะครับ เหมือนกันเลย เน้น เอ ที เค คี dam ขอ damage เยอะๆ เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นะครับ แหวนไม่จำเป็นต้องแหวนทองนะ แหวน damage ได้เลย ลีน่าขอเลือดเยอะๆ มันจะได้ heal ได้แรงๆนะ เรเชลเนี่ยบิลได้สองสายก็คือคุณจะไปเล่นถึกก็ได้ หรือคุณจะเล่น damage แบบผมก็ได้ ถ้าคุณเล่น damage แบบผมเนี่ย มันจะช่วยเติม damage ได้ประมาณ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน ก็เอาไปชั่งน้ำหนักเอาว่าคุ้มไหมนะครับผม เอลิเซีย ผมใช้ build เดียวกับ พี วี พี เลยก็ถ้าใครแบบ ยอมเปลี่ยนของได้เนี่ยก็ให้ถึกที่สุดเท่าที่จะถึกได้เลยครับ ถ้าเกิดคุณใส่ build พี วี พี มาแหวนหนึ่งด้วยนะ เพราะว่าบางทีมันมีสิทธิ์ตายนะครับ ก็ใส่เอาชัวร์นะ สล็อตเอลิเซียเนี่ยมันคือ booster ผมเอามายืนเฉยๆ ดังนั้นเนี่ยคุณใช้ตัวอื่นก็ได้ เช่น S หรือ วานเนซ่าที่ลดเกราะเหมือนกัน แล้วก็ตัวที่เหลือเนี่ยจะมีเดนโลน มีไอรีน แล้วก็มีซีกที่ช่วย boost damage ให้เซอินได้กับฝ้าย อันนี้สำหรับคนที่จะเล่นซีกนะ ถ้าคุณเล่นซีกเนี่ยคุณต้องเล่นหลังสอง แล้วคุณเอาฝ้ายไปอยู่หลังด้วย เพราะว่าซีก buff แค่แถวหลังนะครับ อันนี้สำคัญนะ ถ้าใครเล่นซีก โอเคนะครับ แล้วก็เรื่อง speed นะครับ ห้องสองมีเรื่อง speed อ่า เรื่อง speed เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องว่าตัวละครจะตายหรือไม่ตายหรือ loop จะพังหรือเปล่า แต่ว่าห้องที่สองเนี่ยเรื่อง speed มีผลต่อการตีธรรมดาของเซอินครับ เท่าที่ผมเล่นมานะ ช้าที่สุดของเซอินเนี่ยคือลำดับที่สาม ก็คือคุณต้องบิวเซอินเนี่ยเป็น speed อันดับไม่หนึ่งก็สองหรือไม่ก็สาม นะครับ ถ้าเกิดเกินเนี้ยเป็นอันดับสี่หรือห้าเนี่ย ถ้าเกิดมันไม่มีใครตายเลยเนี่ยเซอินจะอดตีใน turn ที่เจ็ดสิบ การอดตีของเซอินมันก็คือ passive ไม่ได้ใช้ damage หายไปประมาณ ห้าหมื่น ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการรีด damage แต่ว่าเราไม่ซีเรียสนะ ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสเรื่อง damage ก็ไม่มีข้อห้ามเรื่อง speed ครับ แต่ถ้าใครอยากรีด เซอินขออันดับหนึ่ง สอง สาม นะครับผม สัตว์เลี้ยงก็ห้องแรกก็สัตว์เลี้ยงเวทที่แรงที่สุดที่คุณมีได้เลย ยอนจีก็ได้ ผมใช้เป็นโนสศักยภาพยี่สิบหก เพราะว่ายอนจีผมสี่ดาวเองมั้ง เปิดไม่ได้เลย ห้องสองผมใช้เป็นวินดี้ วินดี้หกดาว แล้วก็ศักยภาพสามสิบสาม สัตว์เลี้ยงเนี่ย คุณจะใช้เป็นเซรินหรืออีลินก็ได้ ขอแค่มันเป็นสัตว์เลี้ยงที่ทำให้เซอินกับฝ้ายเนี่ย ตีได้แรงที่สุดนั่นเอง เซต skill ผมเซตอย่างนี้นะครับ เรา buff ก่อนแล้วค่อยปักแล้วก็กางโล่ ส่วนห้องสองก็ปานกอ่าฟันแล้วก็ฮิวเนาะโอเคไปดูกัน คำนี้ผมเล่นเนี่ย ถ้ายี่สิบสี่ turn เนี่ยผมเล่นได้ สามจุดห้า ถึง สามจุดแปด ล้าน คะแนนมันแกว่งจากเซอินครับว่าเซอินติดจุดอ่อนหรือเปล่า ถ้าเซอินติดจุดอ่อนเนี่ยคะแนนก็จะเยอะ ถ้าไม่ติดก็ สามจุดห้า ครับ
ทีนี้ก็ ตายซะ ข้าต้องการพลังของเจ้า ฝากทุกคนด้วยนะ
ในนามของเทพเจ้า
เนี่ยครับ speed อันดับหนึ่งเห็นไหมโล่โล่มันจะหมดนะถ้า speed ไอเนี่ย เราจะมีความกังวลเรื่อง speed ตัวละครแบบโล่มันจะหมดนะครับผมเราก็เลยเอาตัวถึกมาไว้อันดับหนึ่งเนาะ แต่ถ้าที่ผมดูมันไม่ต้องก็ได้หรือเปล่า <laughs> ผมก็เป็นห่วง แบบโอเวอร์เกินไปหน่อยหรือเปล่า แต่ถ้าทำแบบที่ผมบอกได้ก็จะดีนะครับมันจะชัวร์ขึ้น เรียบร้อยครับยิง สี่แสนสองพัน เนาะสองฉีดเรียบร้อย โอ้ยกระตุกอีกแล้วเป็นอะไรเกม เอฟเฟกต์มันอลังการไปหรือเปล่า ไปเซอินจุดอ่อนโอ้โหสามแสนหนึ่งแล้วจุดอ่อน เล่นจริงไม่เคยได้ครับจุดอ่อนไม่เคยมีหรอก แล้วก็ฮิวไป ยังไม่แทงนะครับ ป้ายเนี่ยเราไม่ต้องรีบกดแทงนะครับผมเรามากดตรงนี้นะ เพราะถ้าเรารีบต่อให้เรารีบกดเนี่ยสุดท้ายมันจะได้แท สุดท้ายก็จะได้แทงแค่สองรอบนะครับ ป้าบโอ้โหจุดอ่อนอีกแล้วสวยงามครับเซอิน แต่ดาบซ้อมนะไม่รู้จะชมทำไม อันเนี้ยเราต้องลุ้นท่านี้นะครับ ถ้าเกิดเซอินเราไม่ใส่แหวนหนึ่งนี่เห็นไหม อำนาจเด้งไปแล้ว ถ้าไม่ใส่ก็เรียบร้อยครับนอนกองกับพื้นไปแล้ว
การรักษา
แต่อันนี้มันก็แค่ลุ้นนะครับสามในห้าถ้าใครยอมเสี่ยงก็ ลุ้นได้เหมือนกัน แล้วก็ฟันไปแล้วเราจะปิดด้วยไฟแทงนะครับ และนี่ครับเหตุผลว่าทำไมเซอินเราต้อง speed เยอะๆเห็นไหมเนี่ยมันใกล้เจ็ดสิบแล้วเนี่ยหกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ คือเมื่อกี้เราโชคดีว่ามันมีคนตายครับมันก็เลยดัน speed ให้เซอินขึ้นมา เซอินจะไม่ได้ใช้เนี่ยมันจะไม่ได้ใช้ passive นะครับถ้าเกิดเราทำ speed เซอินอันดับสี่หรือห้า มันจะติดตรงนี้นะครับผม ก็ detail มันก็จะมีนิดหน่อยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบอสเทพแห่งการทำลายเนาะ ผมได้ สามจุดเจ็ด นะจริงๆมันจะประมาณ สามจุดห้า บวกมันจะแกว่งนิดหน่อยนะครับ มันติดแค่ว่ามันต้องใช้แหวนทองเนี่ยแหละครับแต่ว่า ถ้าเกิดใครอยากเอาชัวร์ก็ควรใส่แหละแหวนทอง ดีไม้นะครับผมอันดับทีมแรกปาสคาลเนี่ยแรงที่สุดเท่าที่จะแรงได้นะครับผมแล้วก็เอสปาด้านี่ก็ทำให้แรงเหมือนกันขี่ร้อยจะได้เอาชัวร์เนาะในห้องแรก แล้วคุณจะมาลุ้นในห้องสองก็ไม่ว่ากันส่วนห้องสองถ้าเกิดอยากรีด damage ได้สุดจริงๆสำหรับ loop damage เนี่ย เซอิน speed ขออันดับหนึ่ง สอง สามนะครับ แล้วก็แหวนเนี่ยเอาชัวร์ก็แหวนหนึ่งถ้าอยากลุ้นก็ใส่แหวนตีบอสปกติได้เลย หลักๆก็จะมีเท่านี้ครับนับว่าเป็นบอสที่ธรรมดานะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบมันจะเช็คเรื่องการเอาตัวรอดของตัวละครแล้วก็เช็คเรื่อง ดี พี เอส ด้วยใครมีไอเดียอะไรเจ๋งๆก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม ส่วน loop ยี่สิบ turn เนี่ยเดี๋ยวผมรอดูวันเสาร์ก่อนว่า ผมได้มิเลียไหมเพราะว่าถ้าได้มิเลียมาเนี่ยผมอาจจะควบกับ ห้องแรกสิบหก turn ด้วยเลยถ้าผมทำได้นะสำหรับ loop เทพแห่งการทำลายนะครับของผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมไม่น่ามี detail อะไรให้พูดแล้วเนาะ ก็ไว้เจอกันครับทุกคน ขอให้โชคดีกับการ ตีบอสให้ไม่ลื่นนะครับผม แล้วก็ขอให้ทุกคนได้คะแนนเยอะๆเซอินฝ้ายติดจุดอ่อนกันบ่อยๆนะครับผมไว้เจอกันทุกคนบ๊ายบาย